จะกันอ่อนงอย่าไม่ลงโซกเอาผักขาสิก่อนสบายดีพี่น้องมื้อนี้ก็มาพอกับแม่น้องโซกเลยพี่น้องมื้อนี้แม่น้องโซกก็มาให้พี่น้องมาหาเครื่องกินของยาขนาดเพราะว่าตากับยายเพื่อนสิเมื่ออื่นพี่น้องอันมากะหลายคนเร้พี่น้องมื้อนี้กะบ้าสิไปหางุ้มหอยพี่น้องแต่ว่าก่อนไปกะแม่น้องโซกกะขอขอบคุณเนาะเอฟซีทุกท่านที่เข้ามาติดตามมั่นส้ม่น้องโซกมาเป็นกำลังใจให้เนาะ อะไรกะแม่น้องโซก,กะขอขอบคุณได้ไรเด้อพี่น้องเด้อไปพี่น้องติดตามฮับสมแมนน้องโซกว่าแม่น้องโซกสิได้ยังให้ตากับย่ายเพื่นเมื่อบ่อื่นพี่น้องไปวันนี้ ตอนนี้กะกระลังขุนเขียวย่างไปยูฝุ่นทั้งตาเพือนกาไพ่อัน,น,นกระของแลวกระถือบงคอง,องพี่น้องเพว่าเห็นยังก็เอาหนะพอไดไรเป็นของฝากเนาะเมื่อเบื่ออื่นนะนี่พี่น้องตอนนี้กาเมนลงสูก่กับหดก้นน้หม่พี่น้องหาทำอิดบาไปง้มห,อห้อยเดี๋ยวตาว่าเมนลงสู่กับสีเบหานไำใหม่อีกนนะพอไะ้รแกงกินตอนเพนส่วนไปง้มห้อยกะพอไดไรให้ตากับง่ายเพื่อเมื่อบื่อื่นพี่น้องเดี๋ยวแมนลงสู่หาก้นบัดน,นี้ อันอนี้ที่นุญปัดน้องนี่พี่น้องปาดออกไม่ได้พี่น้องอันนี้นี่เก่งนี่คักขนาดพี่น้องน้อใหม่อันนี้เห็นมาล้วมันเป็นสีอันนี้เห็นเขาเอิ้์นว่าน้อใหม่สร้างคัมได้พี่น้องทางบ้านเอฟซีเอินน้์นแนวใดกะอย่าลืมคอมเมนต์มาบอกแม่น้องโซกในเรื่องพี่น้องเด้อ นี nee, át, nee, i, ่ปาดนี hmm. mm ่ใหญ่ขนาดพี hmm. mm ่น hmm. mm ้องข่อยสแกงแสบๆบดตอนเพลนี่พอได้ซูอีพออีเมลแเรากินเอนะหนอบักใหญ่พี่น้องเขาไปก้อนเขาไปก้อนเขาไปนั่งอยู่กลางกอมันธะพี่น้อง นี no, ่นอนนี ư, ่ก็ะิเออแนงนี á, ่พี ô, ่น si ้องป๊าดโสมแงงโพอรงโสแล้ว um ก็หาอยู่ท so ั้งปุ่นแต่ว่าส่วนพ่อกับล no, ุงเพื่อนกับร uh ้านกะย่างไปก่อนพี huh. n n ่น้องเพราะว่าจะไปงมหอยนะเมนโงงโศกอะเบเกปเอาหนุ่มใหม่เพราะอะไรเมื่อแกงกีโตัวเพนพี่น้องป๊าดนอนตัวนี้กับพี่น้องอือหืออู้ยนี่หนุ่มใหม่สั่งคัมพี่น้องแกงกับอุตว่าแซ่บโลด ทา้งโอน้องโซกแล้วก็หายอยู่พี่น้องส่วนน้องโซกอะอยู่นวเราเมน้องกีบเพิ่นแม่น้องกีบแล้วเอาหลานพี่น้องมาหนีเพิ่นบม่ได้ไปเพราะว่าน้องกีบกะบ่ค่อยสบายนะน้ำไม้สังคันไม้สังคั่มนีตัวนี้เงาเลย เลยเอาบองกร้อ่อนๆน,นึงนี่พี่น,อน,น้องนี่หนกไม้สางคำ้ำเห็นบอกร้นกับสีเป็นสีคือค้อคำมาแหละขนกับสีร้ายน,น้อยนึงแต่ว่าอ่อนพี่น้องมันออกน้ำนี่ควานน้าน้ำหมอกนะแกงกระเสบคือกันกับหนกไม้ธรรมดาเฮาเนี่ยพี่น้องเดี๋ยวพี่น้องสูกใส่กระตาก่อนนี่น้องนี่กะ อันนี้อันนี้ก็จะเป็นนุไม้บงพี่น้องอันนี้แหนงมันมากอะคือว่าเอาอลายคนพี่น้องส่วนซ้ายด้วยเพือเอเเ่อนกะถ้าเม่์เราไปแย่งขึ้นแรงพี่น้องแม่นกันไปกัไนไปได้นี่แหนงนี่กะ ออนครับอุ้ยคืออยื่สูงเฉยตัวนั้นไร้ต้ตองป,ปีนเอาใส่ซ้ายปีนปินของสูงเฉยอืให้ดอกเซ็มปีนก๊กไม้เกาพี่น้องเมนโซเป็นก,ก๊กไม้เกินอริ่งห่ย น้องปาดปาดปาดอันหมดญ่มันพี่น้องพอของแท่ของใหญ่ของยาวเดี๋ยวไม่ต้องโศกเอาก่อนพี่น้องทั้งใหญ่ทั้งยงาเฮ่ทั้งขาวทั้งแท่อ้าวไปหอดบุหรี่พี่น้องนี่อ้อนนึงนี่ไม่น้องกศกสิโสมเอานี่ าตุ้งเก่งเสแปรดพี่น้องแซ่บคือเก่าคือไม่ต้องโฉบว่าดูนะนี่พี่น้องตอนนี้กาไม่ต้องโฉบหาหน่อไม้เรียบร้อยนะพี่น้องเดี๋ยวให้เบิ่งหน่อไม้ก้นมหาบาร์ไร้สำไรนะนี่หน่อไม้กับพี่น้องตุ้งโนต้นพี่น้องถึงไงทึงเงาดูได้นี่ถึงไงทึงเงาคือไม่ต้องโฉบว่านี่นี่หล้วกระบอกมันอีกพี่น้องนี่ซสำนีกาคือสิพ่อแกงเพลนนะพี่น้องเดี๋ยวไม่ต้องโฉะสิไปงุ่มหอยบัดนี้ ตอนนี้กะแม่น้องสุกกับมะฮองหอดน้องนะพี่น้องผุนทางลานครับลุงเราก็ง้มถ่ายอยู่ผุน่นเดี๋ยวแม่น้องสุกลงง้มก่อนบัดน,นี้นี่ลุงเพื่อนกะง้มพี่น้องเป็ดจะไดหมานอยู่บ่ลุ่งซ้อมเบื้องเนี่ยเพิ่นว่าป๊าดพี่น้องบาดละกอบโอ้ยแม่น้องสุกอดใจบ่ได้แล้วพี่น้องอยากลงอยากลงมุ่งหอ,อยกับปั้นนั่นแล้วก็ะหอดกับปั้นนั่นนะเดี๋ยวลงก่อนบัดน,นี้ไล่กระทามานมาพี่น้องมันก็สิหมานอยู่ 我不搞嘛。 uý bố bé song lại nuôi điều bình thong hết bình thong con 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 tìm con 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 โอ้โอ้บารกนี่ đi, พี่อาจจะแท้ออกตะก้าม่านเข้าแม่โอ้ยบาดละ นลังโซ่แล้วสิตึ้งแฮ่พี่น้องสวนนุงกับลาแล้วกับคุณเขียวงุมอยู่บิ่งวพลังโซ่แล้วสิมันบอพี่น้อง อยู่นใดโอ้ก็จับปลาไมยจับปลาอะไรจะบอกจหอยตัวปลาโซกมาแล้วพี่น้องมอะไรนี่ยแบบไงมัในความพีพี่น้องนี่สอง ตาเรามากมากล้วพี่น้องต้มต้มแล้วก็ะจําแจวเรามากขึ้นยังนี่มันหฮ่อลล็อกโซับเนี่นี่กูกนก้อนมาละสามสี่หน่อ้าาาา ซียูเป <c jogo> ็นกองกองกัน mm. น <c speaker> uh ี่เอาโบวเวตัวนี้เอาทีมบว์เอาไหนสองสี่ห้าอ้าวมองสุกมาตัวโอ้ยตัวเน่าเจ้าคือสีเอาจอดมันกินอะไรปลาตัวฟีร่งกระตาหมานพี่โอ๊ยสมมติอะไรป่าเอาซุยมืออยู่ปลาปลาอะไรน้อยอะไรโอ้ย ป้าต uh. ah, ุกูเป็นประกองพี่น้องซีนวยบาดละซีบาดอาหาเนาะเมื่อนงความพี่ปุกจิ้มจำแก้วพี่น้องส่วนใหญ่กะมาได้วยไงไข่หมดแดงพี่น้องไล่บอสไล่เราอยากไล่ไข่หมดแดงเมื่อพี่น้องเรามากินไข่หมดแดงไล่ปลา่อยตื้มอยู่พอกะย่างมาปู๊พี่น้อง เราบลงหรอกพี่น uh, uh, ้องอีพอนั่นเพราะว่าเราย่านปีงโอ้ยนักพี่น้องเก็บแอวก็าขอไไว้กระสอบก่อนเอาย่งของอะไรกันอ้ยโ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 อเยโน้ยโองยโอ้ยาอยโเ้ยโอ้ยโ้ยโอ้ยโอ้ยนอ้ยอ้บโ้้อยาิยยยยยลง บาน,หนบเหลาว่าพววบานเหบไอป่าลาว่าคือวงม้หอยช่อยกันลาวาแล้วยากไรเมื่อไดหลายพี่น้องเพราะว่าเรามากกินนะมันยูใหญงผุนลาว่าเต็มกัมพี่นอ้องมีมีหลายเพราะว่าอยู่บ้านไม่ต้องโซกนะนมันบมมีแบบนี้เลยพี่น้องมันบมมีแต่บามีกะคือเบานระดัะมันบมเป็นสีหอยขี้ขมนะเยวะไม่ต้องโซกะสีงุมก้อนพี่น้องเพราะว่าตะเบ้นกะใกล้สีเทียงเลยเผาเมื่อพี่น้องอย่าต้องโซกให้บ่โอ้ทำเองอยู่เลย หัข้างก้มน้าพี่ตแม่มัดโยนเบามักโยนตาแม่ลาอะไรยังขึเขาปากกยังเขายางั้นพอกยาลงอ่นราพี่จะพา้าวาอยากลงราอยากลงย่านปีงย่านเยอะีงเ็นหลักวยบอกให้ตื่นเ่ยอีพ่อกระไรไปมาเลยนะไป ขันบอลมันอยู่ก้อนๆไปกับก้อนอไรปลาสาวกูแดงรุ่งใสหอยพี่หอยพีพี่อ๋อตกพีหอยแล้ววะง่ายเราหมานพี่น้องรุงรุงคนง สี่รอบบวานเห็ดเนาะว้าตัดเลยตอนนี้กะขึ้นมาเรียบร้อยพี่น้องพอเลยไม่ต้องโศกนะเก็บกนเอวเอวถอดห้อยใส่ก่อนเพราะว่าเอาไว้ให้พอละเมื่อนะเออโต๊ะสนี่กะก็ได้เลือกผักเพื่อตอดด้วยน้องโอ้เก็งกระสอบพี่น้อง เดี๋ยวเมื่อก่อนบัดน,นี้นี่พี่น้องฮัตต์อีดป่เมื่อพี่น้องเบะเห็นกกผักขาเดี๋ยวไ่น้องโซโกสิเอาผักขามือใส่แกงเราใหม่ก่อนพี่น้องบัดน,นี้ใส่ผักขาน้ำนี่ต้องใส่ผักขาพี่น้อง,งเซฟโอ้ยน้ำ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 นี่ผักขากะกำลังโปง้งพี่นออ้องโป้งกะคือเบาไหนพ้นประตูก,กะงามสมนีละ นี่พี่น้องผักกากะเข็บเรียบร้อยพี่น้องสัมเนี่กะพอดีหอมไปแดดเดี๋ยวไม่้องโซกกะสิเอายานางก้นบัดนี้ป๊าดยานางพี่น้องงามขนาดเขียวอุ้มตุ้มอยู่นี่ก๊กนี่กะป๊าดเขียวพี่น้องนี่ยานางกะเข็บพอเลยพี่น้องนี่นี่กะผักกาพอดีหอมเลยสัมเนี่เดี๋ยวไม่้องโซกเมื่อเที่ยงก่อนเพลิดนะตอนนี้ไม่้องโซกกะหอดเที่ยงเลยพี่น้องลา กินยังหันปัดมอมแมมเมดอุ้ยเดี๋ยวแมลงโขกหาเฮ็ดกินก่อนพี่น้องบัดนี้นี่หน่อไม้กะผักคากะเดี๋ยวแมลงโขก็บออกก่อนข้าวแกงพี่น้องเที่ยงเลยนี่ผักค้เก็บยังนั่งออกก่อนเน้อาใหม่อกันมันยุ่งตุ้มตรวจทักงนี้ยังไีก,ก ១កាណណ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  เอโอเคสดบอกว่าจะเตือนอยู่ตอนมันลองกี้เพื่อนกะเอาลองกี้พี่น้องเพราะว่าเพื่อนบอกสบายนะกะเปลี่ยนนิดหน่อยไข้ล้ายส่วนุงเพื่อนกะบอกท่านมากพี่น้องยังงมหอยอยู่ยังบอกท่านพอนะหอยกันมีน้องโสดมากก่อนมาแกทำไม มัน you, เปนพ so ี่น้องโย่มันเที่ยงเลยยากเขาเลยซอยกันจะกินไว้นี่พี่น้องน้ำมันอากาศไม่ต้องฉุกบอกเลยบ่อยเลยเดี๋ยวไปทางก่อนเดี๋ยวทางก่อน ร่างแรกก็สิไปทับบัดนี้นี่น้ำงใหม่ก็ร่างเรียบร้อยเลยเดี๋ยวทับก่อนจะ่วนน้อยใหญ่ก็สิจักเอาทับแต่ทีบน้อยน่ะใหม่เนี่บแข่งเนาะนอยกับบุแค้นอ่อนโยน อัง oh, on จักมันออนเอ้ยฝ้าย eh, eh, eh. eh, eh. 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 oh, น้ำใม้กะทับเรียบร้อยเลยเดี๋ยวไม่น้องสุกอะนำใสแล้วกะไป,ไปต้มก่อนเดี๋ยวไปต้มบัดน,นี้บ้างทานน้ำใม่โพดไม่ต้องสุกะสิไปย่องอยงีนังแล้วกะตั้มเขาเบื่อฐานนี่กะหอยพี่น้องเดี๋ยวไม่ต้องสุกะสิล้างหอยแล้วกะ<ม>ไปต่อยก,กุนสิแกงเส้นน้ำใม้พี่น้องเดี๋ยวไม่ต้องสุกล้างก่อนอในใ้ำลงไปขอ่าเล็กน้อยอ็ ต่อยก่อนต้อยกะต้อยให้กุนมันขาดเลยขับ่มโบต้อยได้เลยปลาไหวนะเขาต้องต้อยให้กุนมันขาดเพราะว่าเวลาเขาแกงนะมันสีบลมีขีลมันลงไปหน่อยก็ไม่กับพี่ขนาด ขึ ay, uhm, ้นไะขึ้นมืดขึ้นง่ายเลยพี่น้องดักเกาแห้งนลยอืมหอยกะเมไข่ตัวน้อยแบบไงแกงนอไม้ใส่หอยขี้ขมพี่น้องโอ้ยแซ่บคือเกาคือนมนน้ำโขกปลาเลยนี่นะ นี่ห้อยกะแม่นกสู่กับ <tekrar> ต่อยเรียบร้อยเลยเดี๋ยวแม่นกสู่กับชิปตั้มเขาเบือก่อนแบบนี้ส่วนเขาเบือกะเขาอันนี้เฮาพี่น้องเพราะว่าบอดีมานะอีกย่างกะบบอยากใส่เขาเบือนันพี่น้องเพราะว่ายากเรากินแต่กะพริกกระเพาะพี่น้องอีเมย์เราบบมากินเรากินแต่พริกกระเพาะส่วนลายกะแม่นกสู่แกงกะแม่นกสู่กะจะเฮ็ดแบบนี้ให้เพื่อนนะเพราะว่าเพื่อนกินแต่เพื่อนกะจะพริกกระเพาะฮะเขาเบือกะแม่นกสู่กะพริกอยู่แต่กะบท่านสุกหรอกป้าเสียงพอดุอ้วกันเสียงหมอเนะพี่น้อง อาตู้เสียงโผล่นี่ขเขาเบีเ้ยกะเออเขาเบื่อกะาไม่ลงโซ,โซ,โซ,ซกันจีเรียบร้อยเด็กพี่น้องกะเอาไม้สักนี่แหละเดีย๋ยวาไม่ลงโซกตั้มก่อนมาหนิ ขาเบือกระตัมเรียบร้อเดี๋ยวเดี๋ยวแม่น้องโศกไปเบิ่งหมอก่อนบะพูดตะบอกหมอกระพดแต่พี่น้องคือสิจืดแต่แหละเดี๋ยวแม่น้องโศกแกงก่อนหมอกระพดแต่พี่น้องคือสิจืดแต่แหละเดี๋ยวแม่น้องโศกปรุงก่อนเดี๋ยวเอานามมันออกก่อนโอ้ย่าสุเฮียลงมตายเฮงมีหน่อยอยู่โอ้ยหอนกหอนอย่าดังลงอย่าดังลงบอกอย่ารังเฮงดังออกเดวเอาหนามเดี๋ยวเอาขาเบือสักก่อนขาเบื่อกะ

บอกคือโบวเห็นเดี๋ยวใส่บากของมาแต่พุ่งมันมันกระดีไปป้าบอกคือโบวเห็นในนายตาเดี๋ยวไปข้างไฟวักนี้ไปหอยก่อนมังยานี่ไม่ต้องโชคหรือใส่หอยพี่น้องมาจะมาเป็นีเใครข้างไฟก่อนมาหนึ่งถามันฟดจางสิมาซีมเอาไปด้ปัดปวดขาไอพี่น้องเดี๋ยวไม่ต้องโชคเอาขาใส่ก่อนเดี๋ยวจะน้อยจักซีมเอาเดี๋ยวซีมก่อน ว้าวพูดทักโป้งหมอแม่แสบคือเก่าแล้วพี่น้องแสบอีดีอีดอพี่น้องเดี๋ยวป้องก็มาหนิขึ้นคนนี้เลยิตักต้นอืมเป็นไม้เนื้ออะไรต้นหอยแสบเลยที่แกงถึงแสบอเก่าทั้งแม่ปป่งก้นกระตัมตัวเพราะว่าเป็นม่ปลาได้ปลาในนะเพราะว่าลายก้นเนาะส่วนน้องกิ๊บกระไข่พี่น้องหายยุ่งเอากินยา

เนื้ต <Ư> ้งก <c ười> ินใบตากนะคนไหนเขาเเ่อนึงแท่ นี่พี่น้องตอนนี้กาแม่นงโศกก็กินเขากินน้ำเรียบร้อยเดียเด่ยวคลิปนี้กาเอาสำนึกก็น้องพี่น้องเนาะคลิปหน้าพอแม่นงโศกใหม่ผู้ใดที่เขามา่อวุ่นงไมง่ไม่กาอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้แม่นงโศกในเด้อพี่น้องเด้อเพื่อเป็นกำลังใจในการที่คลิปต่อไปแต่ว่าผู้ใดที่ว่าบอยอยากพลาดคลิปใหม่ของแม่นงโศกนั้นอย่าลืมกดกระดิง่งกดติดตามให้แม่นงโศกในเด้อพี่น้องเด้อ